สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวท่อช่างแบงค์ให้ดูนะครับสามคันนะครับสามสเต็ปครับ อันนี้ผ่าแพร่นะครับผ่าย่นสเต็ปเครื่องหกหกห้านะครับอันนี้ นี่ครับผ่าแพร่ครับท่อย่นนะครับ มันจะเป็นสเต็ปนี้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งครับ เป็นท่อเลสครับ ผ่าเปิดธรรมดานะครับ แต่คอเทครับ อันนี้สเต็ปเครื่องเดิมๆครับ ก็ไม่ค่อยดังครับอันนี้ อันนี้เป็นสเต็ปเครื่องเดิมๆนะครับ ท่อผ่าเปิดนะครับ อันนี้เป็นผ่าหมกนะครับ ผ่าหมกก็จะดังเงียบๆหน่อยครับ